สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ
รย์
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ที่รู้จักกันทั่วๆไป
อืมครับผม
ค่ะ และที่นี่คือวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
ครับผม ก็ยินดีที่ได้มีโอกาสนะครับ มาที่วัดพุทธวิหารแห่งนี้นะครับ เพราะว่าไม่เคยมาเดินทางมาถึงก็รู้สึกว่า happy มีความสุขว่าเจอพี่น้องคนไทยนะครับ ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านหลวงพ่อวัดพุทธวิหารที่ดูแลเราเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
คิดถึงบ้านนะครับ พวกเราก็คิดถึงคนไทยทุกคนเลยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็เราคิดว่าทุกคนเป็นพี่ป้าน้าอาเรานะครับ วันนี้เรายินดีบุรพาเรายินดีมาก เราได้รับการดูแลอย่างดี จากท่านหลวงพ่อจากพี่ๆท่านคณะกรรมการวัด เรามาถึงเราก็ happy มากนะครับ แล้วก็มีความสุขมากกับการที่เราได้เราเอาวัฒนธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มาให้ทุกคนที่อยู่ในต่างประเทศได้ดื่มด่ำแล้วก็
ตอนมาถึงตอนหกโมงเช้าใช่ไหมคะ
ครับผม
สว่างหรือยังคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็ยังยังมืดๆอยู่ยังงงๆอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามาถึงปุ๊บเออเออเรามาจากมา
<laughs>
FlixBus เนาะมา FlixBus แล้วก็ก็ทาง
ค่ะ
FlixBus ก็บอกว่าถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วเราก็เอาลูกทีมลงลงลงถึงแล้วลงลงลง
ลงไปไหนอะคะ <laughs>
ลง ลงเราก็ไปลงเพราะว่ารถจอดปุ๊บเราก็พาลูกทีมลงเลยพอลงปุ๊บก็โทรหาพี่บอยนะพี่บอยที่ช่วยประสานงานดูแลพวกเรานะพี่บอยผมถึงแล้วนะครับบอยก็ถามว่าถึงตรงไหนแล้วเนี่ยครับถึงสถานีเรียบร้อยแล้วพี่บอยบอกว่าผมก็อยู่สถานีนะครับแต่ไม่เห็นอาจารย์เลยเลยถ่ายรูปไปอ้าวพี่บอกอ้าวคุณอยู่คนละสถานีกันแล้วเนี่ยโอ้เมื่อเช้าก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ก็พี่บอยก็เอารถมารับถึงที่ครับเมื่อเช้าเหตุการณ์เมื่อเช้า
ค่ะ ค่ะ ลงนี่หมายถึงเอาของเขิงยกลงกันเรียบร้อยเลย
โอ้ของเขิงลงหมดเลยเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีชุดลำอะไรลงมาหมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห <laughs> เรียกว่าทันใจมาก
เรียบร้อยหมดแล้ว
ตื่นปุ๊บทำงานปั๊บเลย แพลนก็คือจะมาที่ที่วัดพุทธวิหารที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ ในเนเธอร์แลนด์
จริงกลุ่มผมเนี่ยบูรพากรุ๊ปเนี่ยเป็นกลุ่ม volunteer ด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยการนำของของผมนี่แหละอาจารย์โต้งเนี่ยครับจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับซึ่ง
ค่ะ
เราเนี่ยทำ contact ร่วมกับสมาคมไทยสมายเวียนนาที่ออสเตรียนะครับในทุกๆปีเราจะนำเด็กๆเด็กๆนักเรียนนักศึกษานักศึกษาครูอาจารย์นะครับที่มีความรักชื่นชอบมีความเชี่ยวชาญในด้านดนตรีนาฏศิลป์ในศิลปวัฒนธรรมทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นงาน
ค่ะ
handmade ด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมารวมรวมกลุ่มกันเพื่อจะมาเดินทางเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไปไปทั่วโลกนะครับส่วนในกลุ่มของ ยุโรปเนี่ยเรา contact กับไทยสมายเวียนนานะครับที่เป็นผู้ออกหนังสือเชิญนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการ contact แต่ละประเทศเนี่ยนะครับเราก็ช่วยกันประสานว่าเรารู้จักใครหน่วยงานไหนที่ยินดีให้เรามาเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเราก็จะมาร่วม ในไปปีนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมคะรู้สึกว่าห่างเหินนะอาจารย์เนาะ
ใช่ อาห่างเหินไกลไปสำหรับ
เออแบบจะตะโกนคุยกันแล้วอะไรอย่างนั้น
ครู
<laughs> อาอาจารย์เข้าเข้ามานิดนึง
ครับผม ครับ
ให้เรียกอาจารย์หรือครูค่ะ
เป็นเรียกอาจารย์ก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปกติเด็กๆก็จะเรียกอาจารย์กันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะนะใกล้
แต่แต่ชอบตัวเองเรียกตัวเองว่าครูนะ
อ๋อคน
แต่เด็กๆก็จะเรียกเพราะว่าเราสอนมหาลัยไงครับพออยู่มหาวิทยาลัยตำแหน่งเราเป็นอาจารย์เด็กๆก็เรียกอาจารย์อาจารย์โต้งอาจารย์โต้งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของไทยเราคือคนไทย คนไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ คนไทยที่ไหนมีแต่คนรัก มีแต่คน enjoy มีแต่คน happy จากการตัวนี้นะครับเรามี souvenir นะครับเป็นของที่ระลึกนะครับ เรามาจิตอาสากันนะครับ เรา ออกค่าใช้จ่ายการเดินทางต่างๆนานาเรามาเองนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ เลี้ยงดูปูเสือในกลุ่มตัวเรานะค่ารถค่าอะไรต่างๆนานาก็จากจากของ volunteer พวกนี้นะครับ ถ้าพี่ป้าน้าอาท่านใดพอจะสะดวกสนใจก็สามารถอุดหนุนพวกเราได้นะครับ ช่วยพวกเราช่วยกลุ่ม
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้โหแต่เห็นแล้วเมื่อกี้ทำงานแล้วด้วยความที่มุ่งมั่นน่าดูเลยนะคะ อาจารย์ปกติสอนวิชาอะไรคะ
สอนดนตรีอยู่ที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาครับแล้วก็สอนวิชาเจนเอ็ดหรือศึกษาทั่วไปเนี่ยในคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็หลายคณะในมหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็ดูง่ายๆก็คือ แล้วปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย บูรพาด้วยเช่นเดียวกันก็ทำงานด้านวัฒนธรรมนี่แหละครับอยู่ในมหาวิทยาลัย
เป็นคน active นะคะ เมื่อกี้ฟังชื่อ <laughs> มหาวิทยาลัยโอ้โหยาวมากเลยอาจารย์พูดอีกทีสิคะ
ก็ ปัจจุบันนี้นะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพา
อ๋อ ชื่อชื่อชื่อของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
อ๋อก็สั้นๆ
สั้นๆเนี่ยครับ
เมื่อกี้ทำไมดูฟังยาวๆเอาตำแหน่งเยอะ
เยอะตำแหน่งเยอะ <laughs> ตำแหน่งมีหลายมีหลายมันมีหลายกลุ่มหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอยู่ผมอยู่ที่อย่างอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาศิลปะด้านดนตรีสาธิตพิบูลบำเพ็ญอยู่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาอีกหน่วยหนึ่งก็เป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมกองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาอีกตำแหน่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยบูรพาครับและอีก
อ๋อค่ะ ค่ะมีสี่ไหมคะ
แล้วอีกตำแหน่งคือหัวหน้ากลุ่มบูรพากรุ๊ป หัวหน้ากลุ่มแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนานาชาติระหว่างประเทศเนี่ยครับ ก็จะอยู่เนี่ยประมาณสี่สี่หน่วยหน่วยหน่วยงานที่ที่เราอยู่ ที่ทำงานอยู่นะครับ
จัดการได้ไหมคะเพราะเพราะหลายอย่างแล้วจำได้ไหมคะวันนี้จะต้องไปไปไปของงานอะไร
ก็ <laughs>
หรือว่าก็เคยชินแล้ว
ใช่ใช่ครับเคยชินแล้วเพราะว่าแต่ละส่วนแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะมีมีเพื่อนๆที่จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเรื่องราวอ่าเอ่อเรื่องดนตรีไทยชมรมเนี่ยก็จะมีโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆก็มหกรรมดนตรีไทยเฉลิมพระเกียรติที่ที่จัดนักดนตรีมารวมเป็นพันกว่าคนอย่างเงี้ยในแต่ละปีประมาณ
ค่ะ
สองสาม งานที่เกิดขึ้นอันนี้ก็อีกงานหนึ่งงานของกองกิจการที่ฝ่ายศิลปวัฒนธรรมก็จะเป็นงานส่งเสริมนิสิตในส่วนของกลุ่มชมรมต่างๆที่อยู่ในสังกัดศิลปวัฒนธรรมมีหลายชมรมด้วยกันอันนี้ก็เป็นส่วนนโยบายส่งเสริมเขา แล้วก็งานของบุรพากรุ๊ปก็เป็นงานที่พูดถึงเรื่องของการ contact ระหว่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองอเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราก็จะไปอยู่รอบๆรอบๆโลกนะครับ ไปทั่วไปหมดใครอยากให้เราไปไหนเราก็ไปช่วยเขาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนก็จะสอนด้านดนตรีในระดับมัธยมศึกษาตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก ของโรงเรียนสาธิต
เครื่องดนตรีไทยเนี่ยนะคะอย่างเช่นอะไรคะรู้ทุกอย่าง
ใช่ครับเครื่องดนตรี ทุกอย่างเลยระนาดเอกระนาดทุ้มซอด้วงซออู้ตะเข้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เล่นเป็นหมดเลย
ก็ได้ได้หมดนะครับก็ก็
โอ้โห
พอเราเราพอเราเป็นครูดนตรีอะครับเดี๋ยวพอเราเป็นชิ้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทีละไปไปเรื่อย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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยวันนี้เราเจอบุคคลนะคะชั้นกะทิเลยนะคะเนี่ยเรียกว่าทำทุกอย่าง
อ่า
ตำแหน่งทุกอย่างอะไรอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ก็ก็ทำตามหน้าที่และบทบาทที่ที่เขามอบหมายให้เราให้เราทำครับ
ค่ะ อาจารย์เริ่มเอ่อก็ต้องจบด้านนี้ใช่ไหมคะเรียนทางด้านดนตรีค่ะ
ผมจบปริญญาตรีเนี่ยที่มหาวิทยาลัยบูรพาสาขาการสอนดุริยางคศึกษา แล้วก็ปริญญาโท สาขาดุริยางค์ไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะครับสาขาการพัฒนาสังคมนะครับ
อะไรนะคะ
สาขาการพัฒนาสังคม
การพัฒนาสังคม
ใช่ครับมหาวิทยาลัยบูรพา
โอ้ไม่เกี่ยวข้องกับดนตรีเลยนะคะ
ก็จะเป็นสาขาที่ว่าด้วยชุมชนชาวบ้านนี้แหละที่เราจะเข้าไปแต่หน้าที่และบทบาทเราเราก็เอาวัฒนธรรมของเรานี่แหละครับที่เราเป็นเนี่ยเราเชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมด้านดนตรีพวกนี้เข้าไปสู่ชุมชน
ค่ะ จ้ะ
ไปบทบาทไปเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้ชุมชนมีการพัฒนาเติบโตขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ เอ่อก่อนที่จะมาเป็นครูอะไรนี่กี่ปีนะคะจนถึงวันนี้
อืม ก็ประมาณสามสิบปีได้แล้วมั้งครับ
สามสิบปีแสดงว่าอาจารย์อายุประมาณสักสี่สิบ <laughs> จริงเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่ครับสี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ดครับสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดโอ้โห
ใช่ครับ
เราจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
<laughs>
อ๋อสี่สิบเอ็ด
ครับ
แต่ทีนี้อาจารย์ก็ จะต้องเรียนในช่วงมัธยมเอ่ยเอ่อหลังจากนั้นปปลายอะไรแล้วก็ถึงจะมา
ในทางด้านดนตรีหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ทางด้านดนตรีก็สามสิบปี
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นสิบกว่าปี
แล้วยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> ยังเป็นเด็กเด็กน้อยจริงๆผมเริ่มเรียนดนตรีตั้งแต่อยู่ประมาณป หนึ่งครับ ผมเรียนปหนึ่งปหนึ่งมันก็เหตุการณ์
ปหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อย่าหนีอย่าหนีอย่าอย่าหนี
<laughs> มันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเติบทำให้เราเติบโตมาเป็นครูดนตรีต่อนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย
<laughs> ใช่ ค่ะ
เวลาเราเรียนเรียนจำได้ว่าจำความได้ว่าพอปหนึ่งเนี่ยเราเราเลิกเรียนตอนเย็นเสร็จเนี่ยเราจะต้องมารอคุณพ่ออยู่หน้าโรงเรียนแล้วคุณพ่อก็จะมารับ
ปหนึ่งนี่กี่ขวบเองคะ
น่าจะประมาณเจ็ดขวบครับเจ็ดขวบแปดขวบอะไรประมาณนี้ <laughs> ใกล้เคียงใช่มารอมารอคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อจะมารับแต่นี้คุณพ่อจะเลิกงานก็ประมาณห้าโมงเย็นกว่าจะมาถึงเราก็ห้าโมงครึ่งโรงเรียนเลิกบ่ายสามโมงครึ่งสามโมงเมื่อก่อนใช่ทีนี้คุณครูคุณครูท่านชื่ออาจารย์พกามาสุนทรานนท์นะจำชื่อได้
โอเคโอเคก็ อ่าต้องรอคุณพ่อ ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ
อาจารย์ครูก็บอกว่า ว่าต้องต้องเธอมารอใครตรงนี้ <laughs> ต้องต้องเธอมารอใครมารอคุณพ่อครับมามามาพ่อมากี่โมงอ่ะพ่อมาพ่อมานู่นห้าโมงครึ่งหกโมงนั่นแหละครับงั้นไปอยู่กับครูก่อนอยู่กับครูก่อนครูก็เลยพาจูงมือขึ้นไปอยู่ห้องดนตรี
ค่ะ
นั่นแหละในช่วงเวลาที่อยู่ห้องดนตรีก็เห็นพี่ๆเขาเล่นดนตรีนู่นนี่นั่นเขาก็เอาครูก็เอากลับ เอากลับมาให้ตีนู่นเนี่ยมาให้เราเรียนเป่าขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มเรียนเป่าขลุ่ยก็เราก็เริ่มเรียนไปเรื่อยๆตอนพอขึ้นปสามครูก็ให้ไปตีระนาด ตั้งแต่นั้นมานะครับเราก็เล่นดนตรีมามาโดยตลอด
คอยพ่อทุกวันเลย
คอยพ่อทุกวันเพราะพ่อมารับห้าโมงครึ่ง
<laughs> ตอนนั้นเรียนที่กรุงเทพหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเรียนอยู่กรุงเทพครับชื่อโรงเรียนวัดดอกไม้ครับอยู่เขตยานนาวา
ค่ะ
เขตยานนาวาตอนอยู่ประถมจะเรียนที่กรุงเทพพอหลังจบป
ค่ะ
หก ก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนหัวหินประจวบคีรีขันธ์ เรียนที่หัวหิน
ออกต่างประ
ออกต่างจังหวัดเลย
จะบอกว่าต่างประเทศก็ออกต่างจังหวัดไปเลยค่ะ
<laughs> ออกต่างจังหวัดเลยเพราะตรงนั้นรู้สึกมันเป็นช่วงอะไรวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็เลยส่งไปอยู่กลับไปอยู่บ้านไปอยู่ที่หัวหินก็ไปอยู่โรงเรียนหัวหินก็ไปเรียนปกติเนี่ยเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอครูอินเรืองพุกก็ท่านก็สอนดนตรีแล้วเราก็อยากเราเราก็อยากเรียนรู้เรื่องอะไรต่างๆนานาเราก็ไปเรารู้ว่าครูที่โรงเรียนประจวบเนี่ย เขาเก่งเรื่องร้องเพลงครูหน่อยคณิษฐาเป็นเสมอเนี่ย ก็ปิดเทอมก็ไปหาแกละ
อาจารย์ร้องเพลงด้วยได้ใช่ไหม
พอร้องได้อยู่พอ
ค่ะ
พอร้องได้อยู่
พอ คำคำว่าพอของอาจารย์นี่ <laughs> ก็เก่งเลยค่ะ เก่งเลยอ๋อโอเคทางนี้ที่หัวหิน
<laughs> ครับ ใช่ครับแล้วก็ก็เนี่ยเราก็เรียนดนตรีในช่วงเวลานั้นอ่ะเป็นช่วงเวลาที่แบบ เราก็อยากเรียนอะไรอยากไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ข้องใจเรื่องดนตรีหลายๆอย่างเราก็ไปขอความรู้จากครูท่านนั้นครูท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยครูพื้นบ้านเนาะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไปพอ จบม หกเนี่ยเราก็ไปเรียนต่อในด้านทางด้านดนตรี ที่มบูรพา
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ที่ไหนเออมีความรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยบูรพานี่จะมีทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
เอ่อมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ย มหาวิทยาลัยใหญ่หลักเนี่ยจะอยู่ที่บางแสนครับอยู่ชลบุรี เรามีวิทยาเขตอยู่อีกสองวิทยาเขต คือวิทยาเขตสระแก้ว กับวิทยาเขตจันทบุรีครับ มีอยู่สองเอ่อมีอยู่สองวิทยาเขต แล้วก็เอ่อมหาลัยใหญ่อยู่ที่ชลบุรีครับเอ่อบุรพาเราเนี่ยจะจะดูแลในส่วนของภาคภาคตะวันออก เป็นหลักภาคตะวันออกเป็นหลัก
ค่ะ ชื่อบูรพา
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
และอาจารย์ก็ไปเข้า
นั่นแหละ ไปเข้า
มหาวิทยาลัย
ใช่ครับเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาการสอนดุริยางคศึกษา ก็เป็นสาขาด้านการสอนที่ผลิตครูดนตรี โดยโดยตรงนะฮะก็จบการศึกษาในตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยก็มีโอกาสเจอครูอาวุโสหลายท่านที่ท่านได้เมตตาให้ความรู้ทางด้านดนตรีเราอย่างครูด้านเครื่องสายก็เจออาจารย์รัชวิทย์มุสิการุณอย่างเงี้ยครับเจอครูสวิทย์ทับทิมศรีครูสงบทองเทศครูชตินนักดนตรีที่เป็นครูปี่พาทย์ที่สอนครูอาจารย์ชูชาติพินพาทย์เนี่ยเป็นครูทางด้านดนตรีอยู่แล้วแล้วครูร้องอาจารย์บุญภาเจริญสืบทองครูสุจิตดุริยปณีศิลปินแห่งชาตินะครับก็จะเจอครูเหล่านี้นะครับซึ่งก็หลายๆท่านที่เรายังโชคดีที่ว่าช่วงนั้นเรายังมีโอกาสได้เจอครูโบราณ
ค่ะ
ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ให้กับเราครูม้วน มันธนาอยู่ยั่งยืนนะครับก็อีกท่านหนึ่งแต่ว่าท่านก็เสียเสียไปแล้วนะครับหลายๆท่านยังโชคดีว่าได้เจอได้เรียนรู้กับครูเหล่านี้
เนาะเพลินเลยนะคะจริงๆแล้วฟังแล้วเนี่ยอาจารย์ อุ้ยประวัติยาวมากเลย
ครับ
ค่ะ แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องคุยกันเรื่องที่ว่ามาแสดงวันนี้นะคะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าโอ้โหนี่เรียกว่าเป็น
<laughs>
อะไรอะคะจะเป็นศิลปินแห่งชาติเลยไหมคะ
โอ้ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าศิลปินแห่งชาติเนี่ยก็คือครูเราต้องเราต้องน้อมรับความรู้จากครูเหล่านั้น
อาจารย์
แนวทางของผมเนี่ยมีหน้าที่แค่พัฒนาเด็กพัฒนาลูกศิษย์ให้เราให้น้องหรือลูกศิษย์เนี่ยได้เติบโตในช่องทางที่ควรจะเป็นไป เราเป็นคนวัฒนธรรมเราก็ต้องพัฒนาลูกศิษย์ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยให้เติบโตไปด้านวัฒนธรรมหน้าที่เรามีแค่นี้
แค่นี้นะคะ
หน้าที่จริงหน้าที่เรามีแค่นี้ว่าเราเป็นครูเราเป็นครู
ค่ะแต่ว่ามันแผ่ขยายมากเลยแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ก็มีส่วน
ครับ
แล้วก็เนี่ยในการที่ออกมาต่างประเทศอย่างนี้จริงๆอาจารย์ก็ได้ กรุณาพูดให้ฟังแล้วว่าเป็นการที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วถ้าฝรั่งเข้าไปบ้านเราใช่ไหมคะเขาก็จะไปได้เห็นมากกว่านี้แต่อันนี้เป็นการแบบ เอ่อ present ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าให้ทำความรู้จัก กับวัฒนธรรมไทย จริงๆแล้วเป็นเป็นหัวข้อเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญมาก การที่เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะอาจารย์บอก
อืม
ว่าเป็นคนไทยนั่นแหละเราเป็นการที่ได้ ช่วยเหลือเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้ว
ครับ
ในการแสดงวันนี้อาจารย์พึงพอใจมากแค่ไหนคะจากสิบให้เท่าไหร่
จริงๆผมก็ให้สิบเต็มทุกงานแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีความภูมิใจว่าเด็กๆที่มาแสดงเนี่ยเขาเขาก็เต็มที่นะครับ แล้วก็ได้เห็นคนมาชมก็รู้สึกอิ่มเอมไปด้วยนะครับ ทุกครั้งที่แสดงผมทุกคนเต็มร้อย ในฐานะที่เป็นผู้นำก็เต็มร้อยไปกับเขาด้วยทุกคน
ค่ะก็เห็นค่ะว่าทุกคนตั้งใจ
นะฮะ รอบที่สองเนาะเพราะว่ารอบแรกแสดงที่ปารีสที่ฝรั่งเศสมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ฝรั่งเยอะมาก แล้วก็ ก็ฝากพี่น้องชาวต่างประเทศไว้แล้วว่าอยากให้มีโอกาสให้พี่น้องชาวต่างประเทศเนี่ยได้มาเที่ยวเมืองไทย ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมไทย สิ่งที่เรานำมาเนี่ยเป็นเพียงออเดิร์ฟเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดเดียวเท่านั้น เรายังมีความงามอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่เมืองไทย คนไทยเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ ไม่ใช่อย่างอื่นเลย เราไปที่ไหนทั่วคนไทยคนไทย มันจะเกิดการต้อนรับยินดีปรีดา นะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าฝรั่งไปประเทศเราเราก็ต้อนรับเขาด้วยด้วยความยินดีปรีดานะคะ
ใช่ เรายังใช้คำว่าสยามเมืองยิ้มได้อยู่นะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเราจะใช้ว่าสยามพอต่างประเทศบอกสยามเมืองยิ้มเนี่ย smile Thai of smile โอ้โห นะวันนี้เราก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าไม่มีชนชาติไหนเหมือนเรา
จะพูดว่าหนูหรือดิฉันเองค่ะ <laughs> คงคงไม่หนูแล้วมั้งคะ
<laughs> คุณพี่
<laughs> ดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่าประเทศเดียวนะคะที่ว่ายิ้มได้สวยยิ้มออกมาจากใจนะคะอย่างอาจารย์ยิ้มอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรามองใครแล้วไปเจอที่ไหนในตลาดหรืออะไรยังไงในต่างแดนนะถ้ายิ้มเนี่ยก็แสดงว่าคนไทยนะอาจารย์ค่ะ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาแสดงขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มานักเรียนแล้วก็ครูแล้วก็มีผู้ปกครองด้วยนะคะทราบว่าที่มา
อืม
ให้ความรู้สึกอย่างถ้าเป็นเพลงที่เป่าแคนใช่ไหมคะเนาะเป่าขลุ่ยก็เพราะค่ะแต่พอเป่าแคนนี่โอ้โห
อืม
แบบ
ไปเลยคิดถึงบ้านเลยว่า <laughs> ดื่มด่ำเลย
อ่าใช่ ก็ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะค่ะดิฉันเองเป็นคนนครสวรรค์เพราะฉะนั้นแต่ละนี้ก็ฟังบ่อยค่ะอยู่ที่นี่ก็จะมี
อืม อืม
ศิลปินแล้วก็มีน้องๆเขาที่มีกลุ่มร้องเพลงแล้วอะไรก็ส่วนมากจะมาจากอีสาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คุ้นเคยได้ยินแล้วก็โอ้สนุกเนาะเหมือนได้กลับไป ที่เมืองไทยทั้งๆที่ไม่ต้องเดินทางอะไรเลยแต่ว่าทุกคนได้เดินทางมาให้พวกเราได้อบอุ่นหัวใจกันในวันนี้นะคะ
<chuckles> ครับ
อาจารย์คะในการที่เดินทางมาเยอะๆนักเรียนก็เยอะ
อืม
และค่าใช้จ่ายไม่ต้องนับเลยค่ะหลายอย่างมาก
<laughs>
มีใคร support หรือว่ามาจากแหล่งไหนคะ
ก็อย่างอื่นก็บอกก่อนว่าพวกเราเป็น volunteer เนาะอ่าส่วนหนึ่งคือการออกค่าใช้จ่ายกันมาเอง เป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่าอะไรต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานที่ต่างๆที่เราไป
ค่ะ
อย่างที่ปารีสก็จะมีร้านสสมาคมนวดแอนด์สปาของปารีสจะช่วยสนับสนุนเรื่องเรื่องอะไรอาหารการกินอะไรต่างๆ อย่างเรามาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้ความรับความเมตตาจากท่านหลวงพ่อดูแลเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารการกินให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นอาหารที่โพสต์นะคะอร่อยไหมคะ <laughs> เช้ามาถึงปุ๊บได้ก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อร่อยนะ อร่อยเลย ใช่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 โหต้อง
ใช่ไหมคะอ๋อดีมาก นี่ก็ต้องอนุโมทนาเนาะ
ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่ๆเลยนะครับสาธุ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 
อนุโมทนาค่ะ พวกแม่ครัวนะคะ
<laughs> จริงๆ
<laughs> ที่มาต้อนรับกันแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าต้องเตรียมต้องอะไรที่นี่จะเต็มที่กับทุกคณะเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมสาธุครับสาธุ
และน่าน่าภูมิใจ
เป็นน้ำพริกอ่องลูก
น้ำพริกอ่อง
จ้ะอันนี้ไก่ผัดซีอิ๊วจ้ะ
อ๋องอ๋อง
ก็นี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงเราก็คงเป็นแบบเหมือนขายของ souvenir ของที่ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นรายได้มา manage ในในในกลุ่มในการเดินทางในการจ่ายตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมันจริงๆอ่ะจำนวนเยอะ ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะครับ พี่ว่าคิดว่าน่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช่ คนเดียวก็เยอะแล้วค่ะ <laughs> นี่คนจะอยากไปเมืองไทยทุกๆปีแต่ก็คนเดียวนะคะก็ยังไปได้ยากลำบาก
อืม ค่ะนั้นเรายกกลุ่มมาเรื่อง ยี่สิบเจ็ด คนก็ถ้าจะถ้าคิดเป็นเม็ดเงินก็คงหลายล้านแหละว่างานเถอะพยายามที่ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับคือพยายามที่ทำให้กลุ่มเดินทางได้โดยไม่ได้ลำบากมากมากนักนะครับเพราะว่าเราทุกคนเป็น volunteer ฉะนั้น volunteer เนี่ยนั่นหมายความว่าใจเราจะต้องไม่ไม่ต้องการแหละต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ความเป็น volunteer volunteer เราก็ทำแบบสบายๆนะไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ลำบากตนเองไม่ลำบากคนอื่นไม่ลำบากชาวบ้านเขาเนี่ยก็จบละเนี่ยนี่คือความคิดแนวทางเรามันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงเรานั่นแหละอย่าทำอะไรให้เราลำบากอย่าทำให้คนอื่นลำบากเราพอประมาณพอประมาณ
ค่ะ ไม่เบียดเบียน
ไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา
ค่ะ
นะหลักการแบบนี้ครับหลักการเป็นหลักการหนึ่งที่เรา ทำงานกลุ่มแบบ volunteer ด้านศิลปวัฒนธรรม ทำมาถึง น่าจะสิบ สิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะครับ ในรูปแบบที่ที่เราทำมา
แต่ว่าได้ออกประเทศมาอันนี้เป็นครั้งที่ สองใช่ไหมคะและครั้งแรกที่มาที่เนเธอร์แลนด์
เอ่อทางยุโรปเนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามครับที่เราเดินทางมา
ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของเนเธอร์แลนด์ที่เรามาที่นี่
ออกมาทุกๆปีไหมคะ
ออกมาทุกๆปีครับเวียนไปไปเรื่อย
ไปทางเอ่ออันนี้เป็นยุโรปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นยุโรป
ไปไปทางสแกนดิเนเวียไปทางแถบอื่นของ
เอ่อไปทาง ยุโรปไปอเมริกา
โลก ก็ไปเหมือนกัน
อเมริกา ใช่ครับอเมริกาไปออสเตรเลียอย่างเงี้ยครับไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับไปจีน ไปลาวไปเนี่ยไป อังกฤษไปไปหมดนะครับ <laughs> ไปทั่ว
ก็ไปทั่วเหมือนกันนะคะ และทุกครั้งอาจารย์ก็จะเป็นคนนำทีมไป
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นคนนำทีมไป
แต่ว่า นักเรียนอาจจะโตแล้วอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อ่าก็จะมีจะมีเด็กๆก็จะมีผลัดเปลี่ยนกันแล้วแต่รุ่นรุ่นไปยังไงบ้างเพราะว่าเวลาเราสมัคร volunteer เนี่ยเราทุกคนสมัครมาได้หมดแต่เราก็จะมาดูว่า ใครทำอะไรได้บ้างพอเห็นปุ๊บละรู้แล้วว่าจะจัดการแสดงแบบนี้ได้จะแสดงแบบนี้ได้จะจัดกรุ๊ปจัดกรุ๊ป
อยู่ในหัวเลยอาจารย์ก็จะปิ้งปิ้งปิ้ง
อ่าพอเห็น ใช่ใช่มองกันมาปุ๊บก็จะเห็นว่าอ๋ออ๋อได้คนแบบนี้อ๋ออ๋อเดี๋ยวเอางั้นแสดงชุดนี้ชุดแดงชุดนี้ชุดนี้คนไหนที่ยังไม่ยังไม่ได้ตามตาม schedule ที่เราวางไว้เนี่ยก็จะดึงออกไว้ก่อนบอกว่าเดี๋ยวไว้ปีหน้าหรือว่าครั้งโอกาสหน้าโอกาสต่อไป อะไรเงี้ยดึงขอดึงกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนมันก็จะจัดเป็นรูปแบบการแสดงในแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงได้นะครับ ประมาณนั้น
โอ้ยนี่เป็นคนสำคัญเลยนะคะ
<laughs>
ตอนที่แอบมองอาจารย์แล้วอาจารย์ดูลูกศิษย์แล้วเล่นอะไรยังไงก็สนุกไปด้วย แล้วก็ให้กำลังใจ โดยการ ตบมือ
สิ่งที่สำคัญก็คือ
นะคะ
กำลังใจแหละเนาะเนาะพี่เนาะเพราะว่าเราเห็นลูกศิษย์เราได้เห็นอะไรเขา
ค่ะ
enjoy บางบางทีบางเด็กบางคนประหม่าตื่นเต้นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยจริงพอหลังจาก
ตื่นเต้นค่ะมี
พอหลังจากเสร็จตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราก็มาโอบกอดกันเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง happy ไหมติดขัดตรงไหนบ้างลูกตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่แล้วเราจะคุย
มีลูกหลายคนมากเลย
โอ้ลูกใหญ่เกินทุกคนเป็นลูกหมด
จริงๆแล้วมีลูกไหมคะอาจารย์
<laughs> ยังครับยังไม่ได้มีครอบครัวครับดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่
คิดว่าถ้าจะให้เอ่อดิฉันพูดนะก็คงไม่มีเวลาเลยใช่ไหมคะที่จะไปมองสาวคนไหนหรืออะไรยังไง
<laughs> ครับ นั่นแหละเขาว่าอย่างนี้แหละอย่างที่เห็นงาน
ค่ะ
ยังไม่ได้จบอันนี้เรามาอยู่สี่สิบวันในขณะเดียวกันกำลังทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่ง ที่จะจัดมหกรรมดนตรีมหกรรมดนตรีศิลปวัฒนธรรม ที่ลำพูนอีกโปรเจกต์หนึ่งในในปลายปีนี้กำลังคุยกับหลายๆหน่วยงานเช่นมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับที่เป็น contact เป็นเป็นกลุ่มงานเรานะครับบ้าน
ค่ะ
เบญจรงค์การดนตรีนะครับ ก็จะคุยกันแล้วมีหลายๆส่วนที่เราต้องกำลังทำงานกันอยู่ <laughs> เยอะอีกเยอะอยู่ <laughs> แต่ค่อยๆไปทีละงานทีละงานทีละงานค่อยๆแก้ ปรับแก้ไปทีละ step งาน
โอ้ดีจังเลยนะคะนอกจากวันนี้ได้ชมการแสดงผลงานของอาจารย์ ของอาจารย์โต้งนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์อื่น
จริงๆขอยัดนิดนึงก็คือบูรพากรุ๊ปเนี่ยเป็นหน่วยงานจิตอาสาเนาะมันมีอย่างรอบนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมกันอย่าง
ๆค่ะ ค่ะ
แก๊งเด็กไทยที่เห็นเล่นดนตรีร่วมสมัยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใน contact กันและกันนะมาเผอ มีโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์โรงเรียนประเสริฐ โรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญเนี่ยอย่างพิธีกรสองคนเนี่ยก็เป็นเด็กโรงเรียนสาธิต ที่พอจะเก่งภาษาก็เอามาปั้นมาสร้างงานให้เขาได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะก็เลยมีความหลากหลาย แรกๆมาอยู่สักสองสามวันนี้ก็อาจจะแบบใครวะใครยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ค่อยๆมา สามสี่ วันก็ค่อยๆกลืนเพราะว่าเราจะ ประชุมกันทุกวันทางเสร็จงานประชุมกันใครติดขัดเรื่องไหนเป็นยังไงบ้างอะไรตรงไหนผิดพลาดไปขอโทษขอโพยกันนะตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยมันก็ค่อยๆกลืนไป รูปแบบการทำงานเนาะของผมที่ทำอยู่
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์แล้วก็ ทำงานเยอะอย่างนี้ตำแหน่งก็เยอะมีหลักคติประจำใจในการทำงานหรือดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ก็ทำไปเถอะยังมีชีวิตอยู่อะครับยังหายใจอยู่ทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศทำไปเถอะ อย่าคิดถือว่าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วเนี่ยให้คนพูดถึงในทางที่ดีกับเรา อย่าให้เขาพูดถึงหรือสาปแช่งเราก็พอแค่นั้นเอง
แต่เราก็บังคับเขาไม่ได้มั้งคะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ
<laughs>
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าจงเข้าใจตัวเองจงอยู่กับตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ทำทำทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะ แค่นั้นแหละครับแต่วันนี้ถ้ายังหายใจอยู่นะสร้างไปเถอะคุณงามความดีอะทำไปเถอะทำไปเถอะไม่ต้องไปสนใจใครหรอกทำไปเถอะ
ค่ะ โอเคนะเราก็ได้เรียนรู้นะคะทำไปเถอะทำไปเถอะทำไปเลยสั้นๆแค่นี้แค่สามคำแค่นี้เองนะคะ
ใช่
ที่ได้คุยกันที่เหมือนกับเป็นการสัมภาษณ์อาจารย์เนาะความจริงแล้วโอ้ยนั่งเป็นชั่วโมงก็ได้เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าอาจารย์มีข้อมูลมี ประเด็นอะไรที่สำคัญสำคัญให้เรา สามารถที่จะทำไปเถอะทำไปเถอะ <laughs> ได้ทั้งนั้นเหมือนลำเลยค่ะทำไปเถอะทำทำเลยทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่ารออย่ารอ
ค่ะ
เวลาไม่เคยรอใคร
นะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์ก็ทำมาโอ้โหหลายปีแล้วยังตั้งใจที่จะทำต่อไปอะไรเรื่อยๆอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ทำเท่าที่ไหวครับเหมือนกัน
อ๋อค่ะก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะอาจารย์
ทำเท่าที่ไหว ครับนี่ยังไหวอยู่ครับยังหายใจอยู่ได้อยู่
อ๋อค่ะดีแล้วค่ะอุ้ยตกใจ ถ้ายืนยืนอยู่แล้วอาจารย์ไม่หายใจนี่สงสัยโอ้โหค่ะต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ไม่มีอะไรมอบให้พอดีอันนี้อาอาจารย์จำได้เอ้ยเออคุ้นๆนะคะที่มาแล้วน่ารักสวยดีค่ะ ในโอกาสนี้ก็อยากจะมอบคืนให้อะค่ะ
อืม
ว่าว่าชื่นชมและขอบคุณ แล้วก็ที่มาได้สร้างความอบอุ่นให้เกิดในหัวใจของคนที่นี่ สดก็คือได้เห็นด้วยตาตัวเองแต่ว่าที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ที่มี ที่บันทึกภาพนั่นก็จะไปตัดต่อนะคะเป็นการสรุป กิจกรรมของอันนี้แล้วก็ลงใน Facebook ของปริยาสุวรรณภูมิ และหลังจากนั้นก็จะเอาไปลงของเอ่อ YouTube SuwannaphoomShow นะคะเดี๋ยวอาจจะสอบถามอาจารย์แล้วก็ถ้าคลิปเสร็จแล้วหรืออะไรยังไงก็อาจจะส่งให้ไปก็เป็นการสรุปของในประเทศเนเธอร์แลนด์ตรงนี้
อืม ได้ครับ
สวยน่ารักนะคะ
<chuckles>
มอบให้อาจารย์และมอบให้ทุกคนเลยอาจารย์เป็นตัวแทนนะคะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะมะลิเป็นพวงค่ะ
<chuckles> ครับ
เดินทางด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะคะและทุกๆที่ที่ไปแล้วก็ไม่แน่อาจจะได้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ